ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางลาวพัฒนาของเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะคะ ฉบับนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ แนวทางลาวพัฒนาวันนี้นะคะ เริ่มกันที่ฉบับแรกเป็นชุด สาม ตัวค่ะ งวดนี้เจ๊นุ๊กให้ ห้า หก สอง ตัดเล่นตามชอบได้เลยนะคะ แล้วก็ระวัง หก กลับหัวเป็น เก้า ค่ะ สำหรับฉบับนี้จะเป็นชุด สอง ตัวนะคะ งวดนี้เจ๊นุ๊กให้เด่นที่ เก้า และ ศูนย์ เน้นที่ เก้าศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์แปด ศูนย์สอง เก้าสาม เก้าแปด เก้าสอง ทั้งหมดก็เป็นแนวทางลาวพัฒนาวันนี้ของเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ